สวัสดีครับผมวาวาคลิปต่อจากอันที่แล้ว ทำต่อกันแต่ไม่รู้จะได้ลงต่อกันหรือเปล่า เดี๋ยวตั้งนาฬิกาแป๊บนึง คือไม่อยากเคยพูดไปหลายทีแล้วนะครับว่าไม่อยากให้มัน คลิปมันนานเกินไป ถ้าคลิปนานเกินไปมันจะไม่ ทำลง เอช ดี ยาก เวลาลงก็นานนะครับ ก็เลย พยายามจำกัดเวลาไว้ที่ครึ่งชั่วโมงนะครับ อ่ะเมื่อกี้ถึง position นะครับ <coughs> position ก็คืออ่ะให้ดูเลยแล้วกัน hammer ของผมเนี่ย คือสร้างแบบแผนในการต่อสู้ เออ วิธีสร้างใหม่กด new แล้วตั้งชื่อนะ อย่างตรงนี้ hammer นะครับ hammer ก็จะใช้ตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ย ว่าเป็นอะไร ตรงนี้ก็จะแต่ละอันเนี่ยก็จะมีบอกคุณสมบัติของของแต่ละ แต่ละแต่ละแพลตฟอร์มนะครับ อย่างเงี้ยก็คือเพิ่มความเร็ว speed ของ ถืออาวุธสองข้าง แหม ส่วนนี้ยูนิฟอร์มคือ hammer อันอื่น blah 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 ช่างมัน อันตรงนี้สำคัญนะครับ restart is bleeding เนี่ย คือตอนแรก ตอนแรกไม่รู้ไง ก็ตั้งให้มันสู้ พอสู้ปุ๊บ พอมันเลือดออก มันก็สู้อยู่งั้นอ่ะ เออ แต่ว่านี่ restart restart bleeding ก็คือว่าถ้าสมมติเลือดออกเนี่ย มันจะกลับมารักษาตัวเองก่อนนะครับ อันนี้สำคัญ อันอื่นก็ ก็เข้าใจความหมายได้เนาะ อ่ะ ตอนนี้ก็คือ formation formation ก็คือใน ในหนึ่ง หนึ่งหน่วยของเราเนี่ย อ่ะ หนึ่งหน่วยแล้ว แล้วเนี่ย จะมี ใส่ตรงเนี้ย เป็นอะไรบ้าง เป็น position อะไรบ้าง ซึ่ง หมายความว่าในหนึ่งหน่วยแล้วเนี่ย เราสามารถทำให้มีปืนสอง อันนี้คือชุดที่ใส่เนาะ ใส่ ใช่หรือเปล่า formation คือตรงนี้ อ่า อ่า นี่ นี่อย่างนี้ ในหนึ่งหน่วยเนี่ย เราสามารถมีแต่งตัวอย่างอื่นต่างกันก็ได้ อย่างเช่นมีปืนสองหน้าไม้สอง อะไรเงี้ย แล้วแต่ตรงนี้ตั้งได้เนาะ เนี่ย เห็นไหม นะครับ อ่า ในนี้ก็มี ในนี้ก็ มีตัวสนับสนุนมันเหมือนกัน ตรงนี้ อันนี้ก็คือ อันนี้ hammer นะครับ ก็ เพิ่ม เพิ่ม melee weapon damage นะครับ คือต่อสู้ระยะใกล้ให้กับ ให้กับ member สมาชิก ที่ถือ melee weapon นะ ก็แต่ผมตั้งเป็นหนึ่งหน่วยก็ถือของอย่างเดียวกันง่ายต่อการฝึกเนาะ อ่า ตรงนี้ก็เคยบอกไว้ในคลิปที่แล้วเนาะ วิธีการสร้างหน่วยทหาร อ่า พอเข้าใจนะ อ่า เรามาดูกันว่า อ่า เพิ่มไหม โอเค สายเข้า เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปอีกที เดี๋ยวรับสายก่อน เดี๋ยวมาใหม่นะจ๊ะ